สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด อั้มไฮโซพก คอมเมนต์มุ้งมิ้ง เหมือนเด็กมัธยมจีบกัน แม้ว่าซุปตาร์เซ็กซี่ตลอดกาลอย่างอั้มพัชราภา จะบอกว่าไม่ได้คาดหวังกับความรักครั้งล่าสุด กับไฮโซพกประธานวงพรประภา แต่ดูจากการชมอย่างไม่ขาดปากว่า ฝ่ายชายเป็นคนน่ารักกว่าที่คิด แถมดูเหมือนจะผ่านด่านเพื่อนๆ ที่คอยสกรีนผู้ชายให้อั้มโดยเฉพาะพี่เอสุภชัย ก็โอเคกับผู้ชายคนนี้ แต่เสียงคนรอบข้างก็คงไม่เท่ากับเสียงหัวใจของคุณแม่ค่ะ ล่าสุดภาพที่อั้มโพสต์ลงอินสตาแกรม ไฮโซพกก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ว่า ตรุษจีนแล้วขอตังค์หน่อยอาหมวยคะ ซึ่งอั้มก็ตอบกลับทันทีว่า ใครต้องขอใครกันแน่ ดูจากการคุยสองคนนี้แล้ว เอ็นดูนะคะ อย่างกับเด็กมัธยมเพิ่งจีบกัน ไม่แน่อั้มอาจจะมีแววสละโสด ตามที่หมอดูบอกไว้ก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ